ข่าวค่ำแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เย็นนี้ขอเสนออะไรยังไงโซชาพร้อมจะหวนคุมทีมแต่ว่าขอท้าทายหน่อยจะได้ไหม โดยทางโอเลกุนนาร์โซชานะครับอดีตผู้จัดการทีมแมนยูได้เผยได้ว่าตนเองนั้นพร้อมแล้วที่จะกลับมารับการคุมทีมข้างสนามแล้วพร้อมบอกว่าขอเป็นโครงการที่ตื่นมีความท้าทายมากกว่านี้หน่อยจะได้ไหมโดยนายใหญ่ชาวนอร์เวย์ว่างงานนับตั้งแต่แยกทางกับด้านของปีศาจแดงเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด จากการออกสตาร์ทฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ที่น่าผิดหวังหลังจากที่ สอง ปีก่อนพาทีมจบอันดับที่ สาม และก็ สอง ตามลำดับนะโดยโซชาเองก็ได้เปิดเผยได้ว่าหลังผ่านไปกว่า สอง ปีที่ว่างงานตอนนี้พร้อมแล้วที่จะกลับมาคุมทีมกันอีกครั้งพร้อมบอกด้วยนะว่าการต้องการคนงานที่มีความกดดันและก็ท้าทายสักหน่อยในครั้งนี้มันต้องเป็นงานที่น่าสนใจที่ไหนสักแห่งหนึ่งการผจญภัยที่ไหนสักแห่งหนึ่งที่ผมสามารถเป็นตัวของฉันเองได้โซชาได้กล่าวกับในงานอีเวนท์ที่นิวเจอร์ซีผมไม่ได้ต้องการจะดูหมิ่นนะแต่ว่าหลังจากที่คุณคุมแมนยูมาสามปีมันเหมือนกับว่าคุณจะไปไหนต่อล่ะผมต้องการรู้สึกกดดันอีกครั้งเมื่อคุณได้ดูเกมคุณคิดถึงมันแน่นอนคุณจะรับมือกับนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกเสมอพรีเมียร์ลีกก็คือลีกที่ดีที่สุดในโลกเสมอมีความยากมากเลยนะเรียกว่ายากมากที่สุดเลยก็ว่าได้ผมมีเวลานาที่นั่นนับสามปีใช่แล้วมันเป็นงานที่ยากมากเป็นงานที่พิเศษแต่คุณต้องเผชิญหน้ากับสโมสรที่ใหญ่ที่สุดและก็ดีที่สุดในโลกใบนี้คุณต้องเตรียมความพร้อมอยู่ตลอดเวลาในการที่จะวิเคราะห์อย่างละเอียดดังนั้นผมสนุกกับมันแต่ว่าต้องการพักหน่อยนะหลังจากที่ก้าวออกมาในครั้งนี้นั่นเองนะนะนะผมเป็นว่างานนี้โอเล่กุนนาร์โซชานะฮะพร้อมที่จะกลับไปคุมแมนยูกันอีกครั้งแต่ว่าขอให้มันท้าทายกว่านี้หน่อยจะได้ไหม เรามาดูข่าวต่อมากันครับเสือใต้ร่วมวงแย่งตัวปราบิโอตกับทางงูกับบาร์เซโลนานะโดยทางบิลนะฮะสื่อชื่อดังจากทางเยอรมนีรายงานข่าวเลยนะว่าบาเยิร์นมิวนิกเข้าร่วมวงในการแย่งตัวอาเดียนราบิโอตมิดฟิลด์ของจูเวนตุสที่กำลังจะหมดสัญญากับสโมสรหลังจากฤดูกาลนี้โดยการแข้งทีมชาติฝรั่งเศสตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายทีมกันอย่างหนักนะฮะตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่แล้วหลังจากที่หมดสัญญากับทางด้านมาลายจูเวนตุสแต่ว่าสุดท้ายตัดสินใจจะขยายสัญญากับทีมเพิ่มเติมอีกหนึ่งปีจากการรายงานล่าสุดของสื่อเมืองเบียร์ระบุเลยนะว่าเสือใต้พร้อมที่จะทาบทามราบิโอตร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัวซึ่งทางทีมดังจากทางเยอรมนีมองว่าค่าใช้จ่ายจะยังน้อยกว่าเป้าหมายอย่างทางด้านของมาร์ตินชูบิเบนดี้ของทางเรอัลโซซิดัดชูเปาปารินญาจากทางโฟแรมและก็เฟเดริโกเรดอนโตของทางอาร์เจนติโนจูเนียร์ในขณะนี้ ขณะเดียวกันเองการรายงานเผยว่าทั้งอินเตอร์มิลานและก็บาร์เซโลนานั้นสองสโมสรยักษ์ใหญ่ของยุโรปสนใจดึงราบิโอตไปร่วมทีมในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะซึ่งราบิโอตจะอายุครบ ยี่สิบเก้า ปีช่วงเดือนเมษายนย้ายมาอยู่กับทางด้านของจูเวนตุสแบบไม่มีค่าตัวเมื่อปี สองพันสิบเก้า หลังหมดสัญญากับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงโดยลงเล่นไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เกมทำไป ยี่สิบ ประตูกับอีก สิบห้า แอสซิสต์ในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับไม่ใช่แค่สามคะแนนนะอูไนชี้เกมดวลแมนยูมีมูลค่าหกแต้มปัจจุบันทีมของอูไนนั้นรั้งอันดับสี่ของตารางคะแนนสะสมไปแล้วมากถึงสี่สิบหกแต้มจากทั้งหมดยี่สิบสามนัดแรกนำแมนยูทีมอันดับหกอยู่แปดแต้มในครั้งนี้โดยอูไนเอเมรี่ผู้จัดการทีมแอสตันวิลล่าเปิดเผยเลยนะว่าหากทีมของเขาคว้าชัยเหนือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันอาทิตย์นี้แน่นอนนะว่ามันจะเป็นสามแต้มใหญ่แต่สำหรับทีมของเขานั้นมันคือหกแต้มเลยนะเป้าหมายหลักของพวกเราก็คือความสม่ำเสมอในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเรามีความคงเส้นคงวาเรากำลังประสบความสำเร็จในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่บอสเวียนบราคนนี้ก็ได้กล่าวในงานแถลงข่าวก่อนเกมแต่ละเกมนั้นมีความพิเศษเป็นอย่างมากแน่นอนว่าเกมที่เราเล่นก่อนหน้านี้ก็มีความสำคัญเป็นอย่างมากเช่นเดียวกันและเกมวันอาทิตย์นี้ก็สำคัญมากๆด้วยเช่นกันนะแต่การดวลกับทางแมนยูนั้นเรากำลังเล่นเพื่อหกแต้มในครั้งนี้ปัจจุบันทีมของอูไนนั้นรั้งอันดับที่สี่ของตารางคะแนนสะสมไปแล้วทั้งหมดสี่สิบหกแต้มทั้งหมดยี่สิบสามนัดนำแมนยูทีมอันดับหกอยู่แปดแต้มสำหรับเกมคู่ระหว่างวิลล่ากับแมนยูจะแข่งขันกันวันพรุ่งนี้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทย เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับนายใหญ่แมนยูอัปเดตความพร้อมและนักเตะบาดเจ็บก่อนจะบุกรังแอสตันวิลล่าในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้โดยแมนยูจะไม่มีสีนักเตะอย่างน้อยนะฮะในเกมที่จะบุกไปเยือนถิ่นวิลล่าในช่วงวันอาทิตย์นี้โดยเอริกเทนฮากกุนซือแมนยูพูดถึงสภาพความพร้อมภายในทีมก่อนจะมีคิวบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงวันอาทิตย์นี้โดยเขาบอกว่าวันนี้อารอนบิสก้าเนี่ยลงฝึกซ้อมแล้วแต่ว่าเขาต้องออกจากการฝึกซ้อมเชนฮากอธิบายถึงการแถลงข่าวก่อนเกมดังนั้นผมไม่รู้นะว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนและผลการวินิจฉัยเป็นอย่างไรหวังว่าอาการของเขาจะไม่เลวร้ายเกินไปส่วนเมสันเมาส์และก็ไทเรลมาเลเซียยังไม่พร้อมที่จะกลับคืนสู่ทีมวานบิสก้าเองก็ไม่ได้ลงเล่นกับทางแมนยูมานับตั้งแต่เกมพรีเมียร์ลีกที่เปิดบ้านเสมอกับทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป สองต่อสอง เมื่อกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมาซึ่งไทเรลมาเลเซียนั้นผู้ซึ่งยังไม่ได้ลงเล่นให้กับทางทีมเลยในรายการนี้เพราะว่าทางด้านของเจ็บยาวขณะที่เมสันเมาส์ที่เจ็บน่อง พลาดช่วยต้นสกัดไปแล้วมากถึง ยี่สิบ นัดในรายการนี้ส่วนนั้นอองโตนี่โมซิยานเข้ารับการผ่าตัดบริเวณขาหนีบนะฮะเมื่อปลายเดือนที่แล้วและจะต้องพักรักษาตัวเป็นเวลาประมาณ สิบ สัปดาห์ส่วนทางลิซันโดมาร์ติเนสเจ็บเข่า จากเกมพรีเมียร์ลีกล่าสุดที่เปิดบ้านถล่มเวสต์แฮมไป สามต่อศูนย์ พักยาว แปด สัปดาห์สำหรับเกมคู่ระหว่างวิลล่ากับทางแมนยูนั้นจะแข่งขันกันวันพรุ่งนี้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบ ในเวลาตามเวลาของประเทศไทยนั่นครับก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะแมนยูจะมีแผนไหนมาเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับการเปลี่ยนแปลงและความท้าทายครั้งใหญ่ของเจสซี่ลินการ์ดโดยการนี้ที่สุดแล้วมหาเทพเจสซี่ลินการ์ดอดีตปีกแมนยูสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็กลายเป็นผู้เล่นคนใหม่ของ เอฟ ซี โซลในศึกอาเคลีกประเทศเกาหลีใต้อย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยซึ่งถือว่าเป็นการตัดสินใจที่เซอร์ไพรส์หลายคนพอสมควรซึ่งดาวเตะในวัย สามสิบเอ็ด ปีรายนี้อำลานอตติงแฮมฟอเรสต์หลังหมดสัญญาเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วและก็กลายเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์มานานหลายเดือนซึ่งงานนี้เกมล่าสุดนะฮะที่ลินการ์ดได้ลงสนามก็คือตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาก่อนจะเซ็นสัญญากับทาง เอฟ ซี โซลปัจจุบันสภาพร่างกายของลินการ์ดยังไม่ฟิตสมบูรณ์แบบแต่ว่าเจ้าตัวนั้นระบุว่าใช้เวลาอีกไม่นานในการไปถึงระดับที่ต้องการโดยฤดูกาลของเคลีกจะเริ่มขึ้นในช่วงเดือนหน้าซึ่ง เอฟ ซี โซลจะต้องเดินทาง สี่ร้อย ไมล์ไปยังเยือนกวางจู เอฟ ซี วันที่ สอง มีนาคมโดยซองโมลีอนักฟุตบอลชาวเกาหลีใต้ได้กล่าวเลยนะว่านี่คือการเซ็นสัญญาครั้งใหญ่ที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของเคลีกแฟนๆส่วนใหญ่ประหลาดใจมากเมื่อได้ยินเรื่องของเขาเป็นครั้งแรกแต่พวกเขามีความสุขมากที่ได้เห็นเขาย้ายมาเล่นในเคลีกในการแถลงข่าวครั้งแรกของทางลินการ์ดนั้นเจ้าตัวต้องใช้ล่ามเพื่อแปลจากภาษาอังกฤษเป็นเกาหลีใต้และก็ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีในการให้สัมภาษณ์โดยเด็กปั้นแมนยูแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจที่ทำผลงานให้ดีกับสโมสรใหม่ในครั้งนี้ โดยลินการ์ดระบุเลยนะว่า แปด เดือนที่ผ่านมาเป็นเรื่องยากมากเลยนะความคิดของผมก็คือการไม่ยอมแพ้ผมรู้ว่าผมต้องเซ็นสัญญากับสโมสรใหม่ในช่วงเดือนมกราคมและผมฝึกซ้อมทุกวันโดยมีโปรแกรมที่เข้มงวดตลอดทั้งสัปดาห์ผมมีเทรนเนอร์ส่วนตัวเป็นของตนเองและผมก็อยู่ในสภาพที่ดีทั้งร่างกายและก็จิตใจขณะเดียวกันการย้ายมาโชว์ฝีเท้าในแดนโสมครั้งนี้ลินการ์ดต้องปรับตัวกับสภาพแวดล้อมใหม่อาหารภาษาเพื่อนร่วมทีมกุนซือและก็สไตล์ฟุตบอลที่แตกต่างกันออกไปจากเดิมซึ่งเป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างมากสำหรับเจ้าตัว ลีได้กล่าวต่ออีกว่าโดยทั่วไปอากาศที่นี่จะอุ่นและก็ร้อนกว่าอังกฤษและเกาหลีใต้ก็มีฤดูฝนแต่ก็ไม่ถึงขนาดที่ผู้เล่นฟุตบอลเล่นไม่ได้และสำหรับเป้าหมายแรกของ เอฟ ซี โซลก็คือพวกเขาต้องการจะเข้าไปเล่นในรายการ เอ เอฟ ซี Champions League ในช่วงซีซั่นหน้าลินการ์ดเป็นซูเปอร์สตาร์ชื่อดังตั้งแต่สมัยที่เขาอยู่กับทางแมนยูแล้วและถึงแม้ว่าโซลจะมีเป็นเมืองที่ใหญ่โตแต่เขาก็สามารถทำให้คนคนอื่นสังเกตเห็นได้ว่าจะไปที่ไหนก็ตามการเป็นนักเตะทีมชาติอังกฤษในลีกก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่อยู่แล้วมันไม่เพียงแต่สำหรับแฟนฟุตบอลเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงแฟนกีฬาทั่วไปอีกด้วยผมคาดการณ์ว่าจะมีแฟนบอล กลุ่มใหม่ๆจำนวนมากเข้ามาชมเกมของ เอฟ ซี โซลเพื่อจะดูเขาเล่นโดยทั่วไปแล้วแฟนบอลชาวเกาหลีใต้ไม่ชอบนักกีฬาที่หรือนักฟุตบอลที่สร้างปัญหาหรือทำตัวโดดเด่นนอกสนามในชีวิตส่วนตัวสักเท่าไหร่นัก และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ